สวัสดีครับวันนี้มาพบกับว่องไววิช Channel อีกครั้งนะครับผมเช่นเคยนะครับไพฑูรย์นะครับวันนี้ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับวิธีการวัดหัวสายนะครับวันนี้เราจะเริ่มจากหัว JIC นะครับหรือย่อมาจาก Joint Industrial Council ซึ่งหลายๆท่านนะครับยังไม่ทราบข้อมูลว่า JIC หรือ Joint Industrial Council เนี่ยคือหัวอะไรแล้วใช้ยังไงในอุตสาหกรรมงานไฮดรอลิกนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายแล้วก็วัดดูวิธีนะครับในการวัดว่าทำยังไงวัดยังไงดูยังไงถึงจะรู้ว่าเป็น JIC หรือหน้า taper 37 องศานะครับเรามาดูกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับหลังจากเราหยิบหัวสายมาแล้ววิธีการวัดนะครับอันดับแรกเลยเราต้องวัด ID เกลียวตัวนี้นะครับ ID เกลียวคืออะไร Inside Dimension นะครับย่อมาจากรูในความโตรูในของเกลียวตัวนี้นะครับเราจะใช้เวอร์เนียร์ ด้าน คีบตัวจับด้านในตัวนี้วัดนะครับ ลักษณะแบบนี้ นะครับแล้วเราก็หมุนเกลียวแล้วมาดูค่านะครับว่าได้เท่าไหร่ครับหลังจากที่เวอร์เนียร์จับแล้วนะครับหน่วยผมตั้งเป็นหุนแล้วกันนะครับเพราะว่าหน่วยของอเมริกาจะเป็นหุนนะครับแล้วก็มาดูที่ตารางตัวนี้นะครับ Female Thread ID นะครับของเกลียวอเมริกาจะเป็นหุนนะครับเรานำจำนวน25 เศษส่วน 64 เอา 25 หาร 64 จะเท่ากับ 0.3 กว่าๆนะครับซึ่งเป็น ID เกลียวถ้าเป็นมิลนะครับถอดมาเป็นมิลต้องคูณ 25.4 นะครับจะออกมาเป็นมิลนะครับซึ่งเป็นค่า ID เกลียวของตัว JIC 1/4 นะครับวิธีการวัดตัวอย่างลักษณะแบบนี้นะครับสิ่งที่จะฟันธงว่าเกลียวตัวเนี้ยที่ผมวัดเนี่ยเป็น JIC 1/4 ยังไงนะครับ นี่เลยตัวฟันธงหลังจากที่วัด ID เกลียวแล้วคือหวีวัดเกลียวนะครับซึ่งในตารางตัวนี้นะครับ JIC 1/4 จะเป็น 20 นะครับเป็นเทรดเกลียว 20 คือ 20G นะครับผมจะใช้ตัวหวีวัดเกลียวตัว 20G เนี่ย สับนะครับว่าจะลงไหมนะครับ นี่นะครับ 20G วิชาการสับนะครับปึ๊บ ลงเป๊ะเลยนะฮะถ้า อยากทราบว่า ขันแล้ว รู้สึกติดขัดหรือเกลียวขันไม่เข้าไหมผมจะนำตัว JIC Mail นะครับมาขันลองดู นะครับอันนี้คือ JIC Mail 1/4 นะครับหลังจากการขันแล้วต้องขันจนตัวนี้ยันนะครับถ้าไม่ยันคือไม่ใช่ถ้าสมมติมีการขันสุดแล้วแต่ตัวนี้หลวมนี่คือ แบบนี้ไม่ได้นะครับถือว่าไม่ผ่านเพราะว่าเกลียว JIC นะครับจะใช้มาตรฐานการซีลแบบลักษณะทางกลก็คือใช้หน้าสัมผัสอัดหน้าสัมผัสแล้วขันอัดโดยที่มีองศาเท่าเทียมกันครับคือ37องศานะครับ37องศาวัดจากตรงไหนนี่เลยครับ นี่ครับคือตัววัด taper นะครับจะมีมุมแต่ละมุมนะครับซึ่งถ้าเป็นเกลียว JIC 37 องศา นะครับ นี่จะเป็นตัวนี้มันจะมีบอกเลยนะครับ37 JIC นะครับผมจะวัดดูว่าองศาได้ไหมนะครับในการขนาน ต้องไม่มีแสงเข้านะครับนะครับองศา37วัดกันลักษณะแบบนี้ นะครับ เช่นเดียวกันถ้าเป็นตัวเมียนะครับ เราวัดเราจะไม่เห็นด้านในเราต้องลักษณะแทงเข้าไปแบบนี้ สิ่งที่ทางคุณลูกค้าหรือทางคุณผู้ชมต้องรู้คือต้องวัดให้เป็นรู้วิธีการวัดรู้ต้นตอของว่าหัววิธีการดูวัดยังไงแล้วทำยังไง จะได้รู้ว่าเป็นหัว JIC หรือภาษาไทยเรียกว่า GJS นั่นเองนะครับแต่จากจะให้ทางคุณลูกค้าทราบไว้ว่า วิธีการเรียกนะครับที่ถูกต้องภาษาสากลโลกเลยก็คือ JIC 37 Female หรือ Male นั่นเองนะครับยังไงวันนี้ฝาก ข้อมูลความรู้ดีๆไว้ทางลูกค้าผมว่าคลิปนี้มีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับยังไงฝากคุณลูกค้าดูเพื่อศึกษาเรียนรู้วิธีการวัดหัว JIC เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะทำเป็นเกลียว BSP NPT JIS ต่อไปเป็นคลิป EP ต่อไปนะครับยังไงวันนี้ขอฝากข้อมูลตัวนี้ไว้ด้วยนะครับทางคุณลูกค้าหรือทางคุณผู้ชมลองพิจารณาศึกษาดูนะครับผมว่าประโยชน์เหล่านี้สามารถทำให้ลูกค้าเป็นมืออาชีพได้เชื่อผมนะครับยังไงฝากไว้ด้วยขอบพระคุณครับ